วันนี้พูดถึงธุรกิจกับ Theritz Clinic หน่อย
ครับ
3 ปีแล้ว เป็นธุรกิจที่ก้าวกระโดดมากๆอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีครับไปได้ดีเกินที่ตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มาไกลกว่าที่คิดครับแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็รักษามาตรฐานให้ได้มากที่สุดเงี้ยอืม
ค่ะ จริงๆในความสำเร็จแบบก้าวกระโดดอย่างเมื่อวานเพิ่งลงคลิปใน YouTube ที่ก็คือเตรียมเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อรองรับทั้งน้องๆ
อ๋อฮะ ครับ ใช
ในบริษัทเลยด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
่ ใช่ก็จริงๆเพิ่งเริ่มทำเขาใช้คำว่าอะไรเพิ่งเริ่ม process
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเราจะเข้าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยปลายทางที่มองไว้ก็อยากให้เป็นบริษัทที่มั่นคงเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้มองแค่ตัวเองและมองถึงทีมงานพนักงานของเราที่แบบเขาสู้กันมาตั้งแต่วันแรกๆที่เปิดคลินิกมาด้วยกันจนวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆการขยายสาขาไป8สาขาภายในระยะเวลา3ปีนี่
3 ปี
มันค่อนข้างเร็วมากอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็
ค่ะ
จริงๆลิก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะมาได้ไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแต่ปรากฏว่าคือผลตอบรับมันดีเกินคาดจนเราต้องแบบเปิดสาขาเพิ่มเพื่อรองรับแบบความต้องการของลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ จริงๆในที่ประชุมแล้วในเรื่องของการบริหารเพื่อที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์มันยากแค่ไหนคะ
อืม ฮะ ยากมาก
ค่ะ
ยากมากจริงๆใครที่เริ่ม go on process เนี้ยทุกคนจะรู้กันว่ามันคือเหมือนการเอาแบบ เหมือนการเอาภาระที่ยุ่งยากของชีวิตอะเข้ามา
ค่ะเอออา
เออแต่มันเป็น process ที่ถ้าเราจะต้องไปสู่จุดนั้นอะเราก็จำเป็นจะต้องผ่านขั้นตอนนี้เหมือนประมาณว่ายอมเซตงานเอกสารงาน
ค่ะ
control ต่างๆงานหลังบ้านต่างๆให้มันเรียบร้อยแล้วจากนั้นบริษัทเราจะกลายเป็นระบบแล้วมันก็จะแข็งแรงแล้วก็มั่นคงพนักงานของเราเนี่ยจะสามารถ
ค่ะ
run งานไปได้เองโดยที่ทุกคนทำงานในหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมองในระยะยาวมองในปลายทางอ่ะมันก็คุ้มที่จะเหนื่อยตอนนี้อืม
ค่ะ ค่ะ จริงๆพอเรามาบริหารเต็มตัวแบบนี้อะความยากของเรากับหน้าที่ของเราแล้วก็งานในวงการบันเทิงอย่างไรบ้างคะน้องฤทธิ์
ครับ ครับ ก็ลิก็ลดงานวงการบันเทิงลงไปเยอะมากใช่ครับก็จะเห็นประปรายก็เห็นเท่าที่เห็นก็จะเล็กๆน้อยๆอันไหนที่พอทำได้ก็ยังอยากทำอยู่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น
ค่ะ
feel แบบว่าความรู้สึกอยากทำถ้าอันนี้เอ้ยงานนี้ผู้จัดรู้จักกัน
อา
ทำกับเพื่อนกันที่แบบ
ค่ะ
เราก็มองว่าเอ้ยการไปทำงานก็เหมือนการไปผ่อนคลายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็รับงานงานนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าในอืม
แต่พอเราอยู่ในบทบาทของการเป็นผู้บริหารน่ะมันก็ต้องเป็นอีก
ใช่
character หนึ่งอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่จริงๆพนักงานที่คลินิกจะรู้กันว่าตอนทำงานบริหารหรือตอนทำงาน
ค่ะ
งานข้างบนเนี่ยจะอีก
ค่ะ
character หนึ่งนะครับก็
จริงๆมีความดุลูกน้องหรือว่าในทีมหรือว่าในความ success ว่าความเป็นผู้บริหารอะไรอย่างงี้ไหมคะ
จริง จริงๆไม่ใช่คนดุแต่ว่าเป็นคนที่จำเป็นจะต้องดุบ้างในบางทีเพราะว่าบางอย่างมันก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เนาะถ้าเรา เล่นไปหมดเลยหรือว่าไม่จริงไม่จังอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้
อา ค่ะ
แบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะลูกน้องหรือพนักงานของเราอาจจะ
ไม่เกรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่เกรงกลัวหรอกเขาคงเกรงใจแต่ว่าเขาอาจจะไม่แบบไม่กล้าที่จะเดินทางตามเราเพราะเราดูไม่มั่นใจอะไรสักอย่างเลยดูไม่ โฟกัสอะไรสักอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอในเรื่องของอายุด้วยแล้วในเรื่องของความเป็น่ผู้บริหารเราใช้เทคนิคอะไรในการบริหารคนให้แบบว่าเฮ้ยบางคนในองค์กรอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช ครับ ใช้เหตุผลหมดเลยครับ
ค่ะ
เวลาคุยกับใครคุยด้วยเหตุผลหมดเลยไม่มีความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องอันไหนรักบอกว่ารักอันไหนพี่น้องบอกว่าพี่น้องแต่การทำงานคือการทำงานถ้าเกิดการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้เราบอกว่าเอ้ยพี่มันต้องเป็นอย่างนี้นะการทำงานของพี่มันอาจจะตกหล่นข้อไหนบ้าง1 2 3 4ด้วยเหตุผลอะไรเพราะอะไร
ค่ะ
แล้วก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนก็จะทำงานกันไปได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องมาขุ่นเคืองใจกันเพราะว่าเราคุยกันในแค่ฐานะงานเลิกงานมาแล้วก็เอ้ยยังเป็น
ค่ะ เป็นพี่น้อง
พี่เป็นน้องของตัวของทุกคนตามปกติอย่างเงี้ยครับเฮฮาปาร์ตี้ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ในความตั้งใจในการเข้าตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้มันเดินหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เพิ่งเริ่มเลยครับ
ค่ะเพิ่งเริ่มจากการที่ลงคลิปเมื่อวานก็คือแบบ
เพิ่งเริ่ม เดือนนี้เลยครับ
ค่ะ
ซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดถามเปอร์เซ็นต์อ่ะอยากจะตอบว่าน่าจะแค่ 0.1%
ค่ะ
ของเส้นทาง 100% ทั้งหมดน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเริ่มเอาทีมเข้ามาคุยเพิ่งเริ่มเซตทีมตั้งคณะกรรมการทำงานอะไรเงี้ยครับเพิ่งเริ่มเลย
ค่ะ อาแต่อย่างน้อยก็ฝาก
ใช่
Theritz Clinic ให้แฟนๆหน่อยแล้วกันนะคะ
ใช่ก็ฝาก Theritz Clinic ด้วยครับวันนี้ Theritz Clinic ก็ยังเป็นของริทอยู่ <laughs> แต่วันหนึ่งก็จะเป็นของทุกคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะพยายามเอาบริษัทเนี้ยทำให้มั่นคงที่สุดแล้วก็โปร่งใสแล้วก็ให้ยุติธรรมกับทั้งตัวพนักงานแล้วก็ผู้ใช้บริการทุกคน
ค่ะ
ถ้าวันนั้นสำเร็จจริงๆก็เดี๋ยวอาจจะได้มาประกาศกันอีกหนึ่งรอบ
อย่างงี้เพื่อนๆดาราก็ต้องรอซื้อหุ้นเลยอะสิ
ก็หวังว่าจะให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะนี่เดี๋ยวขอภาพ
<laughs> ใช่ครับขอบคุณครับ